ณสถานสำนักศิลปากรที่
ไข่ ผัก ข้าวไรซ์เบอร์รี่กับข้าวกล้องคลุกกับน้ำพริกตาแดงนะจ๊ะวันนี้วันนี้กินแบบนี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า ฮัลโหล my friend มากินข้าวกับน้ำพริกกันจ้าทุกคน วันนี้มีน้ำพริกตาแดงเนี่ยคลุกคลุกกับข้าวนะคะ คลุกกับข้าวเลยจ้า ที่จริงกินขนมปังกับชีสไปแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าโอ้โหมีสลัดแล้วก็มีผักลวก ที่ลวกไว้นะคะก็เลย เอาข้าวออกมาคลุกนิดนึงนะคะกินกับไข่นะคะเนาะ อร่อยเลยเลยจ้าวันนี้นะจ้าทุกคนกินแบบว่า กินแบบ ง่ายๆนะจ้าทุกคน กินง่ายๆจ้าน้ำพริก ดอกแคของเรานะจ้าแล้วก็มีไข่จ้า ทุกคนไข่สามใบเหมือนเดิมนะจ๊ะ อืมมื้อนี้แซ่บ อืม อืม ข้าวกับน้ำพริกดอกแค คำใหญ่ๆพี่น้อง อืม อันนี้ยอดแคนะจ๊ะทุกคนกินเป็นไหม มันก็จะกินกับนึ่งปลานะจ๊ะทุกคน อืม น้ำพริกตาแดง อืม สลัด ไข่นะจ๊ะ ไข่สามใบอบในไมโครเวฟนะคะทุกคน อืม อืม อืมพูดกินผักเยอะๆกินแต่ใบเขานะคะก้านเขาจะแข็งนะ อืม แซ่บ อืม ดอกแครสีชมพูนะคะเนี่ยลวกแล้วเป็นสีนี้นะ เขาหวานมากนะทุกคนหวานมากเลยอร่อยมากเลย พอลวกเสร็จก็จะกลายเป็นสีม่วงๆนะคะทุกคน ใส่แบบนี้เลย อืมคำใหญ่ๆ อืม กินผักกินผัก อืม ยอดแคร คนกินเป็นหรือเปล่า กินกับนึ่งปลาได้แบบนี้นะคะโอ้โหอย่างแซ่บเลยนะคะกินกับน้ำพริกก็อร่อย อืม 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 อืมแซ่บมาก มาทุกคน อืม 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 อืมอร่อยมากเลย ข้าวคลุกน้ำพริก อืมบังกล้องมาไหมอืม อืม โอเคจ้าทุกคน ชิมให้ดูนิดนึงนะจ้าวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปทานต่อก่อนนะจ้าคลิปจะยาวเกินไปลาไปก่อนจ้าขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้าพบกันใหม่บ๊ายบาย